มากันได้เลย เราจะมาเล่น 99 คืนแป๊บนึง ไปไปโอเค แบบนี้แหละ มา 99 คืน เข้าเกมได้เลย เรียบร้อย ที่เหลือเราก็รอให้มันเสร็จก่อน มาดูสิ เราจะเล่นได้กี่วัน จบคลิปไม่สิตายตอนไหนจบวัน จบคลิปตอนนั้น ตายตอนไหนจบคลิปตอนนั้นเลย อ่ะเล่นด้วยเล่นด้วย เร็ว ใครอยากมาเล่นมั่ง87ออกมา มาเร็วมาออกมา ออกมา เฮ้ยโอ้ เอาใหม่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  เอาใหม่ ไม่เอา ออกไปไปออกไปออกไปออกไป ไป เอาใหม่เลย เล่นคนเดียวทำไม ไม่อยากเล่นคนเดียว มา เริ่มเลย ใครอายุเยอะจะรู้จักเกมนี้ นี่ Counter Block Counter Block อะ Counter มีคนมันมาเข้า บ้าน แล้วมันขโมยมอเตอร์ กับบล็อกอิฐปูนเอาไว้ก่อบ้าน มันขโมย เกมนี้ก็เลยชื่อ Counter Block ไอ้พวก0 วันนี่ไม่น่าเล่นด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอเลี่ยนเอเลี่ยน เฮ้ยนี่ เจ้าหนูน้อย เร็ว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  เอาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วนี่ไข่หนึ่งฟอง ไข่สองฟองไส้กรอกหนึ่งแแห้งโอเค เฮ้ย ไป เออ ออกไปสักที ไอ้หน้าโจงูที่ทำให้ฉันดูแย่ <coughs> คนอื่นเริ่มตัดไม้ ผมเริ่มจากการหาอาหาร ปล่อยให้คนอื่นตัดไม้ไป อาหารสำคัญกว่าไฟ มั้ง ตาย ได้ละ ไปเติมใส่ไฟเลย Let's go แล้วเอามาวางเรียงกันทำไมอย่างนี้ แล้วทำไมอันนี้ไม่อยู่เนี่ย กิน เฮ้ย ค้างค้าง ตัดไม้สักห้าอัน ประมาณนี้แหละ ปูหมาป่า ตาย แฮมสเตอร์อย่ากัดกัน ไอ้หนูบ้านี่ กลางคืนกำลังจะมาเหรอ กลับดีกว่า อันนี้ออกไป แล้วก็ไม่ไฟ ไม่มีใครมาตัด เฮ้ย แล้วทำไมมันเหลือสองคน ทำไมเหลือสองคน เหลือสองคนแค่นี้เอง ถ้างั้น กูดบาย เฮ้ย ทำไมต้องออกเกมกันด้วยวะเนี่ย ออกไปเลย แฮมสเตอร์ กินน้ำเสียงเบาๆหน่อย ไอแฮมสเตอร์น้อย เลยได้หิวน้ำมันไม่มีน้ำแล้วอันนี้ วันอื่นก็มีไม่กินแต่ขวดนี้กันมา นี่จะกินตั้งหลายขวดแต่กินขวดเดียวแป๊บนึงนะ เอาเรื่องเอง มีขวดน้ำแฮมสเตอร์อยู่3 ขวด กินไม่อยู่แค่ขวดเดียว ไม่แปลกทำไมหมดเร็ว ไม่อะ เลือกอาชีพหน่อย อุ้ยยังมีปืนนี่เลยไปเก็บเพชรก่อนดี ไอ้ใส่บอกเนี่ย ใส่บอก600แต้มกูได้ปืนใหญ่ด้วย แต่เฮียนั่นเนี่ย เดี๋ยวกลับมาเอาละกันนะ ขอเก็บตังค์ก่อน ใครก็ได้ขอเล่นด้วยได้ไหม มาแล้ว ครบ5 คนพอดี ถ้ามันกากกากกาก มันเราไม่เล่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้างแล้ว ค้างไปแล้ว เอาคืนมา เอาคืนมา ไม่ N เนี่ย N O No อันนี้ไข่หนึ่งฟองไข่สองฟองแล้วมีแท่งหนึ่งแท่งโอเค ออกไปจากหน้าจอ เราจะไม่เล่นแบบฉลาดเราจะเล่นแบบโง่ๆว่ะ ตรงนี้ดูมีกล่อง ถ้ามีกล่องนี่ดี It rain chapter <coughs> Follow me down โอ้เปิดหีอีหน้าหี เราจะเปิดหีกันเลย <gasps> ขวานดีวันแรกเริ่มมาได้แล้วแล้วนี่อะไร ก็มันก็ต้องไล่ตามอยู่แล้วดิ ถ้ามันไม่ไล่ตามจะสนุกได้ไง อู้เก็บ เฮ้ยไฟจะไฟไฟไฟ ไฟจะดับ เอาเหล็กหนึ่งอันไม้ข้านโอเค เฮ้ยเดี๋ยวแล้วใครมันเอาไม้ไปไหนอ๋อเออใช่ เอาเป็นว่าไปเอาของก่อนแล้วกัน ไปเอาของก่อนเลย ขั้นแรกต้องเอาของ นี่ตรงนี้มีอะไรบ้าง อู้เยี่ยม อู้นี่ก็เยี่ยม อันนี้ไม่เยี่ยม อู้นี่อะไร หี เปิดหีกันเลย มาไหนดูซิอะไรหีมีอะไร ไปเลย กลางคืนกำลังจะมาช่างหัวแม่มัน กิน กิน อันนี้ไม่กิน อันนี้แดก เก็บมา เฮ้ย แล้วทำไมไม่อยู่เนี่ย วิ่งแล้วกลางคืนกำลังจะมา กลางคืนกำลังจะมา เออจึ๊บ กลับมาแล้วจ้า อุ้ยยี่ ไปไกลส้นตีน แล้วเหลือกูคนเดียว ประเด็นก็คือเหลือกูคนเดียวเนี่ยนะ เฮ้ยเลิกถ่ายไอ้เหี้ย ลงคลิปแค่